ตัวเนี้ยจะมีให้เห็นน้อยมากเลยนะ ตามท้องถนนผมบอกเลย และอย่างที่เห็นเนาะตัวเนี้ย มี smart keyless ให้แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ เป็น Kevlar หมดเลยนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น push start แล้วนะ book service เช็ควันไหนล่าสุดอ่ะเดือนที่ เจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า เม็ดน็อตด้านข้าง จุดเชื่อมต่อต่างๆ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะฮะ รถมือสอง by สยามนิสสันอุบลนะครับ ข้างๆผมนี่นะฮะ รถ น้องตีนะฮะ หน้าหล่อนะฮะ ตัวนี้ Nissan Sylphy นะฮะ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ปีใหม่เลย ตัวนี้ต้องบอกนะ เป็นตัว SV นะครับ เป็นตัว Sport Version นะครับ หายากมาก ๆ นะฮะ ตัวเนี้ยปีใหม่ ๆ เลยนะฮะ ปี สองพันสิบหก นะฮะ วิ่งเพียง เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น มีดียังไง เดี๋ยวพาไปชมครับ ตัว Nissan Sylphy นะฮะ ตัวเนี้ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ SV เป็นตัวพิเศษนะฮะ ผมต้องบอกนิดนึงก่อนตัว Nissan Sylphy เนี่ย มีตั้งแต่เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ตัวท็อปของเขาล่าสุดก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด V Navi นะฮะ ก็คือมีตัว จี พี เอส ด้วยนะฮะ แต่ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวแต่งพิเศษนะฮะ เป็นตัว SV Sport Version นะฮะ ตัวเนี้ยจะมีให้เห็นน้อยมากเลยนะ ตามท้องถนนผมบอกเลย แต่จุดต่างของเขาก็มีนะครับถ้าพูดถึงในรถของไซส์ตัวตัวกลางแล้วนะครับ Honda Civic หรือว่า Toyota Altis นะฮะก็ต้องเป็นตัวนี้เลยของค่ายนิสสัน ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวมุกนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อน ตัวเนี้ยราคาเปิดตัวเขานะฮะ เก้าแสนห้าหมื่น ได้ประมาณ เก้าแสน นิดๆเลย เก้าแสน เกือบล้านเลยผมบอกเลยนะ แต่ตอนนี้ราคาหั่นไปเลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ มามาต่อกันเลยนะฮะ ตัวเนี้ยเนื่องด้วยเป็น Nissan Sylphy แล้วนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นด้วย กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโครเมียมมาแล้วนะฮะ ตัวไฟถ้าเป็น หนึ่งจุดหก เนี่ยยังเป็นฮาโลเจนให้อยู่นะ แต่ตัวเนี้ยด้วยการที่เป็น หนึ่งจุดแปด แล้วมาดูไฟกันเนาะ ไฟตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มี Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับ ตรงนี้สวยงามบอกเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งตัวนี้มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างนะครับ Daytime นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะ ถ้าเป็นรุ่นปกตินะฮะ ถ้าเป็นรุ่นปกติตัวเนี้ยตัวขอบล้อตัวแม็กจะเป็นอลลอยสีธรรมดาจากโรงงานเท่านั้น และเป็นขอบ สิบหก นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษนะฮะ เป็นตัว เอส วี เป็น Sport Version เนอะตัวเนี้ยแม็กเขามาให้ขอบ สิบเจ็ด นะ นี่ขอบ สิบเจ็ด เดิมโรงงานนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะผมให้ดูก่อน เนี่ย กลางปีที่แล้วนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ยังใช้ได้กันอีกยาวๆนะฮะ ตรงนี้ขนเงาะยังอยู่ครบนะฮะ ยังลึกๆ บอกเลยว่าลูกค้ายังได้คันนี้ไป ไม่ต้องกลัวเรื่องยางก็คือใช้ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยการที่เป็นตัวพิเศษ ข้างหลังก็จะเป็น disc แล้วนะฮะ เป็น disc แล้วเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้นะเห็นไหมเอ่ยเป็น disc แล้วเหมือนกันนะฮะ ขอบ สิบเจ็ด ทั้ง สี่ ล้อเลย ขอบ สิบเจ็ด ทั้ง สี่ ล้อ เป็นแม็กอลลอยรมดำนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะฮะ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวข้างก็จะเป็น แอล อี ดี แล้ว ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ ตัวเนี้ย ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะ ตัวด้ามจับนะครับ เป็นตัวโครเมียมแล้ว และอย่างที่เห็นเนาะ ตัวเนี้ย มี smart keyless ให้แล้วนะฮะ immobilizer เนาะ ก็คือถ้าสมมติล็อกปุ๊บอยู่ใช่ไหมครับ แค่กดปุ๊บก็ unlock เข้าประตูได้แล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ มาต่อกันด้วยนะฮะ ลูกค้าเดิมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มนะฮะนิสสันนะฮะ แล้วมีคิ้วมาให้ด้วย คิ้วกันสาดตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ ก็จะมีโลโก้มาให้ หนึ่งจุดแปด เอส วี ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายตัวนี้มี Daylight แล้วเหมือนกันนะครับ เป็น Daylight แอล อี ดี หมดแล้วนะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ ต้องบอกก่อน มาพร้อมกับโลโก้นิสสันนะครับ บอกชื่อรุ่นตรงนี้ด้วยนะครับ โครเมียมตรงนี้ ด้วยการที่เป็นรุ่นพิเศษ จริงๆ ลูกค้าจะเห็นจุดต่างได้อีกจุดหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตแล้วกันนะฮะ ตรงนี้จะเพิ่มมาให้ด้วยทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มมาให้ด้วยทั้งสองข้าง ถ้าเป็นตัวปกติจะไม่มีนะครับ เรามาต่อกันที่ภายในกันต่อนะฮะ จุดต่างของตัว V กับ วี เอส เนี่ยที่เห็นได้ชัดจุดแรกคือนะฮะ เรามาดูที่พวงมาลัยนะ พวงมาลัยเนี่ยตัว V กับ วี เอส เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นตัวหุ้มหนังอยู่แล้วนะครับ อันนี้หนังแท้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน จุดต่างคือตัวนี้เลย Cruise Control นะฮะ เอส วี เนี่ยมี Cruise Control มาให้แล้ว ตัวนี้เป็นปี หสิบหก นะนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้นะฮะมีมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ และอีกจุดหนึ่งถ้าเป็น V ธรรมดาเบาะจะเป็นสีเบจนะฮะ เบาะจะเป็นสีเบจ แต่ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะฮะ เบาะหน้าเบาะหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ ทุกอย่างจะอิงเป็นสีดำ อีกจุดต่างอีกจุดหนึ่งก็ต้องบอกว่านะครับ ถ้าเป็นตัว V นะครับ ตรงนี้จะเป็นลายไม้ธรรมดา แต่ตัวนี้จะเป็น Kevlar นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ เป็น Kevlar หมดเลยนะครับ หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Kevlar หมดนะฮะ บุหนังหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังเนาะนะฮะ ตัวนี้ให้มาเป็น push start แล้วนะ ให้มาเป็น push start แล้วปุ๊บ อ่านะฮะฟังเสียงเครื่องเปิดแอร์ส่วนตัวควบคุมแอร์เนี่ยเป็นตัว Dual แล้วก็คือสามารถปรับแอร์ได้ทั้ง อุณหภูมิได้ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้นั่งโดยสารนั่งซ้ายนะครับตรงนี้สามารถปรับได้นะครับอีกอันนึงที่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะฮะก็คือตัวนี้มันเป็นไซส์กลางนะฮะค่อนข้างไปใหญ่แล้วผมบอกเลยว่าห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างนั่งกว้างขวางนะครับตรงนี้ค่อนข้างนั่งกว้างขวางเนาะเลขของตัวเรือนไมล์นะครับลูกค้าเก่านะฮะเพิ่งขายให้ผมเองเมื่อวานนี้เลยนะครับตรงนี้นะฮะเมื่อวานซืนนี่เองนะฮะวิ่งเพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะโชว์ book service มาให้นะครับตัวพวงมาลัยอย่างที่ผมกล่าวไปนะฮะตัวเนี้ยรองรับบลูทูธแล้วนะครับสามารถ รับสายวางสาย ตรงนี้ได้มีฟังก์ชันมีมีเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วแล้วก็มี Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของระบบ Entertainment นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี Bluetooth เล่นได้ตามปกติตัวนี้นะฮะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกด
เดี๋ยวนี้มีอย่างที่
อ่า เล่นได้เนาะเล่นได้อันนี้ผมแค่ให้ดูเฉยๆว่ามันใช้ได้เนาะ
คือความจริงแล้วเนี่ยทางภาคอะไร มี
โอเคครับขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับมาถึงในส่วนตัวแอร์นะฮะเพิ่มระดับตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับหน้าจอดิจิตอลแล้วตัวนี้ก็บวกลบปกติเนาะนะครับ เอ ซี นะครับ Duo ตรงนี้นะครับก็กดปรับได้ปกตินะฮะตัวนี้เปิดมาจากตัว Kevlar มี power outlet ให้หนึ่งจุดนะฮะตรงนี้นะครับเรื่องของที่พับกระจกที่พับกระจกตัวนี้ก็เป็นตัวไฟฟ้าแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นตัวไฟฟ้าแล้วตรงนี้มีปุ่มฟังก์ชันของอตัวปรับกระจกมาให้แล้วตรงนี้นะฮะใช้ได้ตามปกติเนาะแล้วก็ตัวกระจกด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเนื่องจากมันเป็นตัวท็อปเนอะตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ฝ้าเพดานนะครับปกตินะครับต้องบอกเลยว่า ขาวสะอาดนะฮะน่าใช้มากตัวเก็บอ่าตัวแว่นกันแดดตัวนี้ก็ สดใสดีเลยนะครับมาส่วนในตรงกลางเนอะตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยนะฮะจะวางได้ประมาณทั้งสองแก้วเนอะนะครับ อ่าอันนี้ก็มีที่เก็บของตรงนี้นะฮะตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมดูนิดนึงว่ามีอะไรมั่งลูกค้าเก่าทิ้งอะไรให้ผมบ้างอ่า อ่ะ book service นี่ นะฮะ book service เช็ควันไหนล่าสุดอ่ะ เดือนที่เจ็ดวันที่ยี่สิบห้า เดือนที่เจ็ดนะครับครับ เลขที่เช็ค เจ็ดหมื่น นะครับอันนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะลูกค้าเพิ่งเช็คมาเลยแล้วก็มาขายให้เรานะครับตัวนี้สดมากๆเลยนะครับจริงๆเข้าสู่บริการเรานี่เองนะฮะนิสสัน มุกดาหารนี่แหละโอเคเนาะก่อนจะพาไปนั่งตรงด้านหลังผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูเม็ดน็อตของเขานิดนึงนะฮะใสๆเลยนะครับใสๆเลยนะฮะด้านข้างเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เก็บสีมาเลยนะแต่ตัวนี้ที่ผมบอกมีจุดหนึ่งที่เก็บสีก็คือเป็นเป็นตัวฝากระโปรงนะฮะเดี๋ยวฝากระโปรงเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นอะไรนะฮะตรงนั้นแต่ว่าเก็บสีอันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าเก็บสีรอยหินนะไม่ได้มีอะไรนะครับตัวนี้ยังเดิมๆนะครับกิ๊บกิ๊บกิ๊บเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เม็ดน็อตด้านข้างจุดเชื่อมต่อต่างๆยังเดิมๆอยู่เลยนะครับตรงนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นะฮะตัวนี้นะฮะยังเดิมๆตรงนี้ไม่ได้ทำสีมาเลยเนาะต้องบอกก่อนนะครับตรงนี้ดูข้างหลังนะฮะเม็ดน็อต จุดเชื่อมต่อนะฮะประตูหน้าประตูหลังนะฮะสามารถดูได้ตัวนี้นะครับอันนี้มาดูในส่วนของตัวกระบะท้ายนะฮะอ่ะตรงจุดเชื่อมต่อมาตรงนี้มาอ่ะตรงนี้ยังเดิมๆอยู่นะ อันนี้กระโปรงหลังนะอันนี้กระโปรงหลังนะเห็นไหมไม่ได้ไขไม่ได้อะไรนะยังเดิมๆอยู่อันนี้นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นร่องเดิมนะครับถ้าตรงนี้ทำสีมาตรงเนี้ยมันจะหายไปเลยนะมันจะเป็นรอยอุดพุตตี้ไปเลยนะครับแล้วมาดูด้านข้างต่อด้านข้างขวาต่อเห็นไหมเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังเดิมๆอยู่นะฮะตรงนี้เม็ดอาร์คแต่ละจุดยังเดิมๆตรงนี้หัวน็อตอ่ะให้ดูเห็นไหมไม่ได้ไขนะฮะตรงนี้แล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายมีพื้นที่เก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างกว้างขวางเนาะ Nissan Sylphy เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ของนิสสันเลยที่ขายดีในช่วงนั้นนะ อันนี้มาอันนี้ผมมาดูข้างหลัง ข้างหลังอันเนี้ยเพิ่งได้มาจากลูกค้าเลยก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะ ไม่ได้ชนหรืออะไรแต่อย่างใดดูนะฮะเดิมๆนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยล้อยางอะไหล่เดี๋ยวผมหามาให้ลูกค้าอันนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะพอดีลูกค้าเดิมอ่ะแกน่าจะไปเปลี่ยนมาเนอะแล้วแกไม่ได้ติดมาให้อันนี้เดี๋ยวผมต้องซื้อให้ลูกค้าใหม่นะครับแล้วในส่วนของด้านหลังยาแนวยังเดิมๆอยู่นะครับแม่ลงแม่แรงยังอยู่ครบนะฮะทุกอย่างใสสะอาดนะฮะตรงนี้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวกลางแล้วนะฮะเทียบเท่ากับ Civic Accord เนอะแต่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ถ้าถามจริงๆคือนั่งสบายกว่า Civic นะดูมันกว้างกว่านะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะสบายเลยนะฮะอย่างที่ผมเคยรีวิวตัวเทียน่าไปแล้วเนาะมันก็จะมีช่องอ่าสามารถ เก็บของได้ นะครับตรงนี้สามารถเปิดได้นะต้องบอกก่อนเนี่ยสามารถเปิดได้ล้วงไปคล้ายๆเทียน่าเลยนะฮะที่เป็นรถตัวใหญ่นะฮะ นะเหมือนกันนะฮะตรงนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแอร์เย็นมากๆเลยนะค่อนข้างสะดวกสบายตรงนี้ บอกเลยรถครอบครัวนะฮะจากรถคันเป็นล้านเนาะปีใหม่ๆไม่เจ็ดหมื่นเหมือนได้ใหม่เนี่ยผมว่าคุ้มมากนะครับ แล้วมาต่อในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะฮะ เม็ดอาร์คจุดต่างๆก็ยังเดิมๆอยู่เดี๋ยวผมต้องอ่ะถอดก่อนอึ๊บมาโอเคมาให้ลูกค้าดูแต่ละจุดนะฮะ อึ๊บนะฮะขึ้นขึ้นไปช้าๆเรื่อยๆนะฮะตรงนี้อยากให้ลูกค้าดูนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะฮะยังแห้งๆอยู่นะฮะรถ นะครับในส่วนของน็อตนะครับประตูหลังนะครับ ยังอ่ะฮะโอเคมาดูกันนะฮะ อ่ะฮะ ยังเดิมๆนะฮะสีขาวมุกนะฮะสวยงามตัวนี้นะครับ นะฮะในส่วนของตัวเชื่อมต่อประตูหลังอ่ะอยากให้ดูนะฮะ ยังเดิมๆตัวนี้ไม่ได้ทำสีอะไรมาเลยเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปเนอะตัวนี้นะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด น่าใช้มากเลย ไม่อืดชัวร์นะฮะตัวนี้วิ่งทางไกลสบายผมบอกเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงพาไปต่อที่ห้องเครื่อง มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะฮะตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะมันเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะจริงๆเครื่องตัวนี้จริงๆมันเป็นเครื่องที่พัฒนามาจากตัวนิสสันทีด้าเนาะแต่ตัวนี้พัฒนาขึ้นมานะฮะเป็นตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดแปด นะฮะตัวนี้จะให้ประมาณกำลังแรงขับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ถ้าถามว่าเติม อี ยี่สิบ ได้ได้ยังบอกเลยว่าตัวเนี้ยเติมได้แล้วนะนะฮะเติม อี ยี่สิบ เติม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า ได้นะอัตราการสิ้นเปลืองผมบอกเลยว่าประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ลิตรนะครับตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าประหยัดน้ำมันไปด้วยนะครับตัวนี้แต่ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับทางด้านผู้ใช้เนอะถ้าเหยียบเยอะก็หมดเยอะนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเดิมนะผมให้รีวิวให้ดูก่อนแต่ตัวเนี้ยมีไข ทำสีมาแล้วนิดนึงนะฮะเห็นไหม มีไขทำสีแล้วแค่ฝากระโปรงเท่านั้นนะแต่ตัวคานเนี่ยยังเดิมอยู่ตัวคานเนี่ยยังเดิมอยู่นะฮะน็อตยังเดิมอยู่นะฮะตัวนี้ยังเดิมอยู่นะฮะยังเดิมอยู่นะฮะ ตัวนี้ยังเดิมๆนะของเดิมของเขาเลยนะครับตัวนี้ยังเดิมอยู่ นะครับตัวนี้ก็ยังเดิมอยู่นะฮะ นะครับตัวนี้ยังเดิมนะฮะยังเดิมอยู่นะฮะตรงนี้นะครับ มาดูด้านในด้วยเดิมนะฮะ นะครับตัวนี้มีทำสีมานะฮะมีถอดทำสีมานิดนึงแต่กระโปรงเดิมนะนะฮะน่าจะไปโดนสะเก็ดหินลูกค้าน่าจะไปโดนสะเก็ดหินมานะฮะตัวนี้กดดูนะฮะกดดูเลยยังเดิมๆนะนิ่มๆอยู่นิ่มๆอยู่นะฮะ นะครับรูกลมนะครับรูกลมตัวนี้นะมีปั๊มนิสสันตรงนี้ด้วยเห็นไหม ของเดิมนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะของปลอมไม่มีนะตัวปั๊มเนี่ยแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ air conditioner ตัวนี้มอกด้วยตัวนี้ไม่มีขายนะผมบอกไว้ก่อนนะมันจะเป็นของเดิมของเขาเท่านั้นตัวแผงนะครับกันความร้อนตัวนี้ก็ยังใหม่เลยลูกค้าเห็นไหมไม่มีจุดที่ขาดเลยตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่าจริงๆมาฟังเสียงเครื่องกันนิดหนึ่งนะฮะให้ลูกค้าฟังนะฮะน็อตตัวเครื่องนะฮะลองดูเลย ไม่มีไขนะ ไม่ได้ทำอะไรมานะอันนี้บอกเลยว่าเดิมเลยนะครับเดิมเลยตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมมี book service นะครับ คือของเราเองนะครับจริงๆของเราเองมีจำหน่ายรถมือหนึ่งด้วยนะฮะเป็น dealer นิสสันนะฮะตัวเนี้ยเราสามารถเช็คในระบบได้นะครับ แล้วก็ในในส่วนของตัว book service เมื่อสักครู่ที่ผมเอามาให้ดูนะฮะว่าลูกค้าได้เช็คล่าสุดตอนไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับแต่ตอนนี้คือไมล์ของเขาประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าบอกเลยว่า ได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากเพราะลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดเลยทุกหมื่นโลนะฮะดูจากเล่มรับประกันได้นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปค่อนข้างคุ้มค่านะฮะตีไปเลยลดราคามือหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบล้านแล้วแต่ตอนเนี้ยนะฮะ อยู่หน้าผมนี่คุณสามารถจับต้องได้นะ แค่ราคา สี่แสนสามหม หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคนดูคลิปผมนะ ลดไปเลยอีกหมื่นหนึ่งผมจัดโปรอย่างนี้แล้วกัน ใช้เงินประมาณสัก หมื่นเก้าพัน เนาะผ่อนไปเลย หกพันห้าร้อย รถไซส์กลางขนาดนี้เดือนละ หกพันห้าร้อย นะ ประมาณ หกพันห้าร้อย กว่าๆหน่อยนะฮะ ใช้เงินแค่ หมื่นเก้าพัน คุณออกรถไปเลยนะฮะ หรือลองเข้ามาชมก่อน มาลอง test drive กันได้ตัวนี้นะฮะ ลอง test drive กันได้นะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกว่าคันนี้ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มกึ่งๆในรถของผู้บริหารแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนพื้นที่การใช้สอยนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างขวางจริง ๆ อย่างที่ผมบอก ตัวนี้เป็นตัว เอส วี นะฮะ เป็นตัว Sport Version นะครับ ซึ่งคุณได้อะไรมั่ง Cruise Control มาแล้ว เบาะหนังสีดำ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างต่ออีกเนาะ ตัวนี้ที่คุณได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ ยังไงก็ตามผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะโปรโมชั่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือไม่ก็ดาวน์ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะฮะ ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ตกวันละ สองร้อย นิด ๆ เอง นิด ๆ เอง
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บไม่หมดกัดนิดเดียว
คุณได้รถคันนี้ไปขับเลย ท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็ฝากรถคันนี้ด้วยนะครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของทักผมมาเลยนะฮะ หรือว่าจะถามข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าคันนี้หรือคันอื่นๆได้นะฮะ ทักมาเลยนะครับด้านล่างนะครับ ยังไงก็ตามผมฝากเพจผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ